สวัสดีครับทิดผันออนทัวร์วันนี้เราจะพาไปเลาะดูทุ่งนาหลังจากที่ฝนตกหนักครับผมว่าเราไปดูทุ่งนาว่าน้ำจะมีน้ำเยอะแค่ไหนครับผมเราจะพาไปดูครับผมอ่ะ เอาไปครับผมนี่เราก็จะไปอย่างนี้เลยครับผม เราก็จะขี่รถไปอย่างนี้ เราจะไปดูทุ่งนา โอ้หลังจากที่ฝนตกหนักครับผมนี่ ทางเข้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับผม อ๋อ ทางเข้านี้ ดูว่าดูอย่างนี้เลย หลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนนะผม เราก็จะพาไปดูว่าน้ำมันถึงไหนแล้วครับผมน้ำ พอได้ไหมครับผม เพราะว่าเราตั้งเครื่องสูบน้ำไว้ ทั้งคืนนะผม เราไปดูว่า ตรงที่นามันจะมีน้ำไหมครับผมเพราะว่าฝนตก หลังจากที่ฝนตกครับผม อันนี้ก็จะเป็นลำห้วยครับผมลำห้วยที่ ใช้สูบน้ำเข้านาประจำปีครับผม ถ้าฝนไม่ตกนี่ก็ได้ลำห้วยลำนี้แล้วครับผม ไว้สูบน้ำเข้านาประจำปีครับผมนี่ ก็พอได้ใช้ผม ถ้าไม่ฝนไม่ตกเลยเนี่ยพากันแย่งกันสูบน้ำตรงนี้ครับผม บางคนก็รอดูฝนว่า ฝนจะตกพอประมาณไหมพอได้น้ำไหมถ้าพอได้น้ำเขาก็ไม่สูบครับผม เขาก็จะรอ น้ำฝนนะครับผม ถ้า ปีไหนฝนไม่ตกหรือน้ำแล้งหรือครับผมเขาก็สูบน้ำจากลำห้วยเพื่อเข้านาครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็น ตรงตาน้ำ ตรงตาน้ำอยู่ตรงที่นาเราพอดีเลยครับผม ตรงตาน้ำพอดีเลยครับผม อันนี้เขาก็จะมีสระ ที่นาของเขาครับผม เอาไว้สูบน้ำใส่นา นี่ก็เป็น ตาน้ำตรงข้างของนาเราเนี่ยเถียงนาน้อย นี่ก็เถียงนา นี่คือตรงที่บ้านเราครับ นู่นคนไปเลาะนาครับ ผม คนไปเลาะนาอยู่ตรงนู้นครับผม ไปเลาะนาอยู่ตรงนู้นครับผม เสียงนะ ก็จะนั่งชมวิว ดูบรรยากาศท้องนาครับผม ว่า บรรยากาศเป็นยังไงครับ ก็สดชื่นดีครับผมเพราะว่าฝนตก ปล่อยๆอยู่ตอนนี้ครับผม เห็นผม เราก็จะเดิน ไปดู นี่ดูน้ำ เขาพี่ชายเขาตัด หญ้าหากันแท่นา นี่ครับ เขาตัดหญ้า ข้าวปีนี้ ฝั่งทางนี้มีแต่หญ้าเลยครับผม <laughs> หญ้านี่สีแดงเลยครับผม เลาะดูนา โอ้เสียงเขียดร้อง แจ๊ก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 เลยครับเสียงเขียดร้อง นี่เสียงเขียดจะนาร้อง ร้องออดอ้อยอ้อมอีอ้อม ตัดหญ้า เอามือเศร้านี่มาแล้วมันเดือ อ๋อ ว่ายางเลาะซื่อนี่ล่ะ ฮะ อยู่ไส บัวข่อยไป นั่นอยู่ ข่อยไปบ้านนกกลางอยู่ มันยางเลาะเบิ้งซื่อ นะครับ น้ำ โอ้น้ำเต็มนาให้นาเลยครับนี่ เต็มนาเลย โอ้น้ำเยอะปีนี้ ฝนตกมา ใส่เบ็ดนะ ยังไม่มีปลาเลยครับผม เพราะว่า นาข้างบ้านเขาใส่ ปุ๋ยสารเคมี เราเลยไม่กล้า ปลา ปูปลามันก็ไม่ค่อยมีครับผม ปูปลาไม่ค่อยมี รอนู่นหน้าเกี่ยวข้าวเนี่ยถึงจะได้ปลาค่อน หลัง จากที่ข้าวมันแก่มัน ใกล้เกี่ยวแล้วผมมันถึงจะได้มีปลาค่อน นี่ตอนข้าวแก่นี่เราก็จะ มาใส่ที่ดักปลานี่ปล่อยเราก็จะปล่อยน้ำออก เราก็จะปล่อยน้ำออกตรงนี้แล้วก็ดักปลาตอนข้าวมันแก่ครับผม ไป เราก็จะกลับ เราเดินวนเวียนดูว่าผมข้าวกำลังงาม นี่นะถ้ามันโตเต็มที่นะผมนี่จะท่วมหัวเลยนะผมตรงนี้ ข้าวจะท่วมหัวเลยนะ ถ้ามันโตเต็มที่อ่ะ โตเต็มที่มันข้าวมันจะท่วมหัวเลย ตอนนั้นก็เอารถ ใช้รถเกี่ยวกันนะผม ใช้รถเกี่ยว หน้าข้าวออกรวงออกพรรษาเรือนเลยเนี่ย ชายเขา เป็นคนขยันเขา มาดูเลาะดูนาให้ครับ ทางนี้ก็ไปได้ครับนู่น ทางนี้ก็มันก็จะไปถึงนู่นครับ ไปถึง มันจะมีทางเลาะเข้าไปทางวัด แล้วก็ลัดเลาะเข้าหมู่บ้านตรงนู้น อันนี้ก็เป็น บ่อปลา เอาไว้ บ่อปลาไว้กินหน้าแล้งครับผม นี่เดี๋ยวถ้าตอนเรามาอยู่เราก็จะล้อมรั้วดีๆก็ ปล่อยปลาลงครับผม เราจะเลี้ยงปลาตรงนี้ ตอนนี้เรายังไม่ได้มาอยู่ ถาวรครับผมเราก็ ยังไม่ได้ทำอะไรก็ปล่อยให้นั่นไปก่อน แต่ถ้าเรา มาอยู่จริงแล้วก็ล้อมให้มัน ไม่ให้ใครเข้าไม่ให้วัวควายลงครับผม เพราะว่าหน้าแล้งวัวควายมันจะลง ไปเราก็จะไป ก็จะกลับครับผม นี่ครับผม นี่ถ้ามันเยอะ มันก็จะมี ปลาครับปลาเล็กปลาน้อยนี่ครับผม นี่ปลา มันก็จะวิ่งเข้าวิ่งออกตรงนี้ครับผมมันจะไป รวมตัวกันอยู่ตรง สระข้างล่างนี้เพราะว่า มันเป็นที่รองรับน้ำ เวลาน้ำล้นน้ำเยอะจริงๆเขาก็จะปล่อยออกตรงนี้ปลาก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้ครับผม ไป ไปเราจะกลับครับผม เดี๋ยวทิดผันออนทัวร์ ก็ จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม นี่ อันนี้เป็นลำห้วยครับผมลำห้วยที่เราสูบน้ำเข้านา ถ้าน้ำฝนแล้งหรือหน้าแล้งฝนไม่ตกเลยเราก็จะสูบน้ำจากลำห้วยเนี้ย เข้านาครับผม เราสูบลำห้วยเข้านา พอเข้านาเต็มเสร็จปุ๊บ เราก็จะ ผันน้ำลงสระเล็กๆของเราสำรองไว้นี่ เพราะว่าถ้าลงสระสำรองเรา ก็จะสูบน้ำขึ้นถ้ามันแห้งจริงๆ ไปครับผมทิดผันออนทัวร์ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนนั้นก็คอยติดตามชมดูผมวันนี้ทิดผันออนทัวร์ ขอจบไว้แค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้มีผลงานต่อไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ นี่มีซาเล้งครับบ้าน